Careful. <laughs> Be careful on the road. Yes. Good luck for you. Good luck for your family.
จะบอกอะไรลุงก็บอก พูดภาษาไทยก็ได้
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
Yeah, I miss you too, darling.
Yeah.
มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวย
Yeah.
<laughs> He said he wish you healthy
Miss you too. Yeah.
and rich, become rich more and more.
Oh, I don't know. <laughs> Just try stay healthy.
<laughs>
Stay healthy is a good word. Good word.
<laughs>
Good word. Okay.
You want to say goodbye to William too? Getting
Oh, William
baby.
Hong Nam.
วิลเลียม
William Hong Nam.
ค่ะตอนนี้นะ คะ
Well, bye.
น้องมอสมาจากกรุงเทพนะคะ ก็จะ
Come and say hello to Mr. Moss.
พูดอะไรกับพี่เขาก็พูดแล้ว เราจะไป
Say hello to Mr. Moss.
เมืองนอก เราจะบอกพี่เขาว่าไงบ้าง
Say hello to Mr.
ไป
ไม่รู้ไม่รู้จะพูดยังไงด้วย
เอาก็คิดเอาสิคิด
Say hello to Mr.
ขอให้พี่โชคดีอะไรเงี้ย
Jack.
เจอกันใหม่แล้ว
Say hello to Mr. Moss.
พูดดีๆเลยแล้วนั่งลงแล้วแล้วนั่งกับใกล้ๆพี่เขานั่น
นั่งเนี่ย
เออนั่นแหละ
เออถ่ายรูปแกก็ถ่ายรูป
เออนั่งลงแจ็คแจ็คแล้ว
เออ นี่ต่างประเทศ
อืม
นี่ต่าง
เอาพี่แจ็คไปนั่งข้างๆแล้วเออนั่งข้างๆ
สิดื้อวะ ฮะสิดื้อวะ
ค่ะไอ พูดดีพูดเพราะเพราะว่าพ่อไม่ทำวิดีโออยู่พูดเฉยๆเออ
ไม่ดื้อ ไม่รู้ ไม่รู้ไม่ดื้อแล้วต่างประเทศไม่ดื้อแล้วดื้อไม่ได้แล้ว ไปเรียกเพื่อนเพื่อนเพื่อนมาอย่าง
กี่คนวันนี้วันเกิด Happy Birthday เอาร้อง
เออ ยังไม่ เรียกเพื่อน
Happy Birthday ให้หน่อยพี่ เดี๋ยว
Happy birthday นะ
ไม่ร้องให้วิลเลียมหน่อยแล้ว
Happy birthday to
Birthday to
To
you.
you
you.
Happy
Happy birthday
Happy birthday to you.
birthday to you. Happy birthday Happy birthday
Happy birthday, dear William. Happy birthday to you.
birthday to you.
เฮ้
Hooray!
ย
เค้กไหนเค้กเค้กวิลเลียมไปไหน
ปีน เค้กอยู่ในตู้
ตอนเย็นเหรอค่อยกอดตอนเย็น
ตอนเย็นตอนเย็น ตอนเย็น ตอนนี้อายุเท่าไหร่
ชวนเพื่อนตอนเย็น
วันนี้อายุเท่าไหร่วันนี้
เออวันนี้กี่ขวบแล้วกี่ปีแล้ว
10 ขวบป.4เนาะป.4 10 ขวบเช่นเดียว
ขึ้นป .4 แล้ว
เป็นป .4เออ
เดียว
นั่นแหละก็
จะไปเรียนต่อที่ไหน นะเรียนต่อที่ไหน
โรงเรียนโคฮิมารามา
ฮะ
โรงเรียนชื่อโคฮิมารามา
เรียนต่อที่ไหน อยู่นิวซีแลนด์นะ
ใช่
เรียนต่ออยู่นิวซีแลนด์
เรียนจะไปน้องวิวจะไปนิวซีแลนด์นะ วันที่ 28 พฤษภานี้นะคะก็พี่แจ็ค มาส่งน้องวิว แล้วก็พี่มอสกับพี่แจ็คมาส่งน้องวิว นี่เออนี่ give them one each แก
William, give him one each.
วิเรียกมาให้พี่เอาคนละอัน
หมดขึ้นแล้ว
ให้พี่คนละอันแอน
หมด
ไม่เป็นไรเอา ออกซื้อมาเมื่อคืนนะ
One each.
กินเองเอาเลย
ไอพี่คนละอันลูก
เอาหมดออกนะ
Give one each.
เดี๋ยว
One.
เอาไม่หมดเลย
มดก็มาฉลองมันเกิดนะ
มันจะหนาวเหมือนกัน
Ah.
เอาให้พี่เขาคนละอัน เออ
One.
แล้วหนูเอาอันหนึ่ง
ครับวิลเลียม
ไอ he take one โอเค
One.
หวาน
No, no.
นะโอเค
เอา
ว่า
อ่าใช่ อือฮึ โอเค
เอาคุณนะครับ
อืม
เออกินกิน
กินเลย
กินนิดเดียวกินนิดเดียวนิดเดียวเออนิดเดียวแค่นั้นเออกินนิดเดียวเพราะว่าวันเกิดเราเราเครื่องกินนั่นแหละให้พี่เขา น้องเกิดน้องวิวแล้วก็ พี่แจ๊คพี่แจ๊คก็เสื้อขาวพี่มอส เสื้อเขียว ตอนเป็นเด็กอ่ะ พี่มอสกับพี่แจ๊คอ่ะดูแลหนู ตอนโตขึ้นหนูไปเรียน
อืม
ได้ความรู้เยอะๆทำงานได้เยอะๆพาพี่เขาไปเที่ยว
ว่า เรียนเก่ง อืม
นิวซีแลนด์นะ
บอกง่ายๆสอนง่ายๆเรียนเก่ง
เออเรียนเก่งๆ
อย่าดื้ออย่าซน
ไม่ดื้อเขาไม่ดื้อหรอก เขาไปบวชมาแล้วเขาแบบ
อืม
นั่นมากเลย เท่มาก
จะสอนภาษาอังกฤษพี่ด้วย
นะ เออเดี๋ยวไปเล่นหิมะนะ
ภาษานิวซีแลนด์เป็นไง
ไปเล่นหิมะเดี๋ยวเอาพี่แจ็คพี่มอสไปเที่ยวด้วยนะ เออทำงานได้เยอะๆแล้วก็ support เขาอะ support เขียน ใบ support เอาพี่แจ็คกับพี่มอสขึ้นนั่งเครื่องบินไปเลย10 กว่าชั่วโมงนั่งไหวไหมเสียวตูดด
เดี๋ยวตามไป
ิ
เดี๋ยวหาเงินอีกสัก2
เออ
ปีเดี๋ยวตามไป
นั่นใช่ใช่ตามไปเที่ยว
ตามไปเล่นนิวซีแลนด์ อ่า
ไปเที่ยวหิมะได้ไปแน่นอน
วัน
อืม
2 ปี
แจ็คก็ตัดผมไม่ได้เงินเยอะๆเก็บเงินไปเที่ยวไม่ใช่มีแต่นอนลูกค้ามา
ค่าเครื่อง
เขาก็โอ้มาทีไรก็ ช่างก็ไม่อยู่ไม่เอา
ค่าเครื่องยกบาทยัง
อ่า
ฮะ
ค่าเครื่องยกบาท
บ่
ถ้าเครื่องไปกลับประมาณ50,000แหละ
50,000 โอ้พอได้อยู่
50,000 ไม่ 10 ปีแล้วครับเก็บเงินนะ
อืม
10 ปี50,000 ได้
<laughs> ตัดกี่หัวถ้าตัดกี่หัวแจ็คตัดผมกี่หัวคิดดูดิ
แป๊บเดียว 50,000
มึง
อืมถ้าประหยัดเอาได้อยู่
แล้วแล้ว 10 หัวก็พอแล้วหัวละ500แล้ว10 หัวก็500
เออ เอากระดาษลงเอากระดาษลง
อืม
อืมนั่งดีๆอืมอืม
หัว 500
อวยพรให้พี่เขาโชคดี
เดือนหนึ่งก็ 50,000โอ้เดือนเดียว
ให้พี่เขาโชคดีครับ
เดือนเดียวก็50,000 แล้ว10
อืม
หัว500
พี่มอสพี่แจ็คเนาะก็จะไปนิวซีแลนด์แล้ว ให้พี่โชคดีขอบคุณที่ดูแลผมมาตั้งแต่เล็กเด้อ
อืม
ฮะ
อืม
ให้พี่มอสพี่แจ็คโชคดี อืม
ให้พี่บอลพี่แจ็คโชคดี
อืมขอบคุณที่ดูแลผมมาตั้งแต่เล็ก
ขอ ขอบคุณที่ดูแลผมมาตั้งแต่เล็ก
อืมโตขึ้นเราจะไปเที่ยวด้วยกัน
โตขึ้นเราจะไปเที่ยวด้วยกัน
อืมผมจะตั้งใจเรียน
ผมจะตั้งใจเรียน
หาเงินได้เยอะ
หาเงินได้เยอะ
ๆเดี๋ยวพาพี่มอสพี่แจ็คไปเล่นสกี
อืม
จะพาพี่มาพี่แจ็คไปเล่นสกี
สกีหิมะสกีหิมะนะ
ไปดูหิมะแน่นอน
อืม
ที่นิวซีแลนด์โอเคหรือว่าออสเตรเลียก็มีก็ได้โอเค
ไปนิวซีแลนด์
วันนี้ขอบคุณค่ะ <laughs> น้องวิวจะเดินทางไปนิวซีแลนด์เนาะ ขอบคุณพี่มอสพี่แจ๊คที่มาส่งเนาะขอบคุณค่ะขอบคุณคุณผู้ชมนะคะ